สวดมนต์ไหว้พระไม่มีประโยชน์จริงหรือ บางคนบอกว่า สวดมนต์ไหว้พระไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่นะ ประโยชน์มหาศาลนะ แม้แต่ฝัน เรายังฝันไปวัดเลย ยังฝันไปฝึกเลย บางคนไม่มีเวลากลางวันน่ะ สมัยก่อนที่อยู่กับท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านบอกเอาเวลากลางคืน กลางคืนเนี่ย เปลี่ยนกระแสที่ร้ายให้ดีให้ได้ โดยการสวดแล้วหลับ พยายามสวดแล้วให้หลับ มันก็ตัดการฝันร้ายไปแล้ว มันก็เป็นการบันทึกบุญในความฝัน เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเช็คดู ว่าเดือนนี้เราฝันเนี่ย ฝันร้ายมีไหม มีเกิดขึ้นไหม แสดงว่าถ้าเกิดเนี่ย แสดงว่าหนักเป็นเบาแล้ว เบาคือเป็นหายละ ถ้าหายแล้วก็ไม่มี นี่คือประโยชน์จริงๆ เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนหลวงตาทำงานอยู่ ก็ใช้เวลากลางคืนนะ กลางคืนนอนแล้วก็สวดจนหลับ เดี๋ยวนี้ไปนอนที่ไหน ก็สวดที่นั่น หลับ บางทีเพลียๆมากๆ กลางวันเราสวดแป๊บเดียวก็หลับแล้ว หลับแป๊บหนึ่งคล้ายๆเราอยู่ในพลังงาน ในอนุสติ ในไตรสรณคม หรือในจักรพรรดิเนี่ย มันจะมีกำลัง เราพักอยู่ตรงนั้นไง พักในพลังงาน ถ้าเรานิ่งเนี่ย มันยิ่งมีกำลังมาก เรามีกำลังมหาศาล มีกำลัง คำว่ากำลังคือ กำลังใจไง ไปไหนก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้ สามารถจะแยกได้ เสียงนี่คุยกันวุ้งวิ้งวุ้งวิ้ง สามารถที่จะแยกได้นะ คนเราเนี่ยมีความสามารถมากนะ ไม่ใช่ไม่มี ทำอินเทอร์เน็ตยังได้เลย เกิดจากคนทำทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราฝึกเนี่ย เราสามารถที่จะแยกเสียงได้ทั้งนั้น ทำไมจะแยกไม่ได้ แยกได้ แยกจนกระทั่งที่ว่า เราสามารถที่จะทำให้ใครมองเห็นได้ มองไม่เห็นเราก็ได้ ถ้าเราทำได้ ถ้าเราฝึก ก็เหมือนโรควิญญาณนี่ เราตายไปก็มีกำลัง คนเยอะแยะนี่ไม่สามารถมองเห็นเราได้ ให้เห็นคนเดียวก็ได้ สองคนก็ได้ อย่างนั้นน่ะ คือกำลัง ยังเสียดายว่า น่าจะฝึกคนทั่วประเทศนะ พูดถึง ถ้าฝึกได้นี่ กำลังมากนะ เมืองไทยนี่ ซึ่งทรัพยากรของพระโพธิสัตว์นะ หรือพระอรหันต์ในเมืองไทยที่นี่มีมาก มากจริงๆ เยอะไปหมด พระพุทธเจ้าสี่พระองค์ พระอรหันต์นับไม่ไหว ไม่ไปไหนพลังงาน สิ่งที่มนุษย์ทำดี พลังงานมา ทำไม่ดี ไม่มา เหมือนเราคิดดีเนี่ย สิ่งที่ดีก็มา คิดไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีก็มา ถ้าเราไม่คิดล่ะ มีคนถามหลวงตาว่า แก้กรรมได้ไหม บอก ได้ ถ้าคุณไม่คิด มันไม่มา รับรอง รับประกันเลย มันไม่มาแน่ๆ ถ้าคุณไม่คิด ทำยังไงให้มันไม่คิดล่ะ ทำยังไงล่ะ ถ้าคิดเมื่อไร มันมาเมื่อนั้น มายาวเลย เคยอธิบายเมื่อหลายปีมาแล้ว ผัวเมียสองคนอยู่ด้วยกันนี่นะ มันก็บันทึกทุกวันนั่นแหละ พอด่ากัน มันมาแป๊บเดียวนั่นแหละ ไหลเลย ถ้าอยู่ปกติธรรมดา ไม่มา ยังไงก็ไม่มา ถ้าพูดถึงความดีอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็อยู่ด้วยกันนะ พอโกรธเมื่อไรล่ะ โอ้โห มาเป็นยาวเลย ลืมไปแล้ว เมื่อสิบปียังมาเลย นี่เราฝึกให้ลืม โดยการภาวนา โดยทำใจให้นิ่งๆ ทำยังไงก็ได้ ให้มันสบายสบาย มันก็แยกได้แล้ว มันไม่ยากอะไรนี่ ไอ้ที่ยากคือเราไม่ทำเท่านั้นเอง มัวแต่ไปบันทึกทีวี ตื่นเช้ามาไม่สวดหรอก คำแล้วรีโมทปั๊บ เอาแล้วบันทึกล่ะ เรื่องราวมันเกินไป ท่านบอก เอาพอดี ไม่ใช่ไม่ดูนะ ดู แต่อย่าเกินไป อายุสั้น เพราะไปดูแล้วมันเก่ง อาการอิงไปตามพลังงาน แล้วก็ติด บางคนหลวงตาเห็นนะ คนแก่อายุห้าหกสิบเนี่ย ดูหนังทั้งคืน เป็นปึกๆเลย โอ้โห ถ้ามาภาวนามันจะได้ขนาดไหนเนี่ย มหาศาลเลย คติธรรมคำสอนของหลวงตาม้า